เอออร่อยเห็นไหมล่ะเนี่ยโอ้กินใหญ่เลย
อีกอันหนึ่งให้เลย
มิสเตอร์โตโต้อร่อยจริงๆหมาชอบหมาชอบหมาชอบ
เดี๋ยวเราจะทำการแกล้งคนนะตอนนี้ จากอาหารหมาชิ้นใหญ่ ๆ อย่างนี้ฮะ ครับ เราฝน จนว่าได้เป็น รูปหัวใจครับ
แล้วก็ฝน
ฝน
เดี๋ยวบาดปากกลายเป็นคุกกี้แสนอร่อย
กลายเป็นโกโก้ครันช์
โกโก้ครันช์
เดี๋ยวแจกแขก
Welcome ค่ะ
Welcome food
แต่ติดมันติดร่องฟันอยู่เลยเนี่ย
เมื่อกี้แม่งตีขึ้นมาบนนี้
เหยื่อเรามาแล้วครับ
แบ่งดิแบ่งพี่พี่ดิ
ล้างอ้วนใส่หน้ามัน
เอาวะพี่หนุ่ม
บนลงว่าเปิดร้านได้ป่ะ
ของเป้าเหรอเป้าทำใช่ไหม
เออเปาทำนะ
เฮ้ยเปิดร้านได้เลยเนี่ย
ปากแล้วยอมแพ้
เออนี่เปิดร้านได้เลยเออ
เออน่ะ
จริง เบาทำมา
ตาเขียวเลยดิ
ต้อง
มันเป็นโควิดอ่ะ
โควิดโควิด
เปิดร้านได้
ชอบ
เออคือเปาเปิดร้านได้
มันเป็นลีนอ่ะ
clean clean เลย
เปิดได้เลย มันแบบกินแล้วมันไม่อ้วนไง
มันอร่อยปะไม่ค่อยอร่อยเนอะจืดเออ ต้องแก้อ่ะ เพราะเปาต้องแก้อ่ะจริงๆ
คริส
คุกกี้ clean
กินไปกี่ชิ้นอ่ะ
ต้องหวานหน่อยปะ
ครีมและจุ่ม
ต้องหวานหวานหน่อยปะ
มันกินอะไรอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ดีแล้วยังไม่เกินกูว่าแล้วมันแปลกๆเย็ดแม่ ดีกูยังไม่ตื่นอ๋อถ่ายด้วย เล่นกูแล้วเจอรอยเหลาเหรอ เล่นกูแล้ว เฮ้ยอร่อยจังเลยนมเฮียไม่รู้
คือน้
คืออะไร แม่อาหารหมาเนี่ย เอาอะไรให้กินไหมเนี่ย อะไรเนี่ย
ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง ขนมนี้
ทำไมวะ มันคืออะไรวะ มันคืออะไรวะ อันนี้ว่าแล้ว
เฮ้ยอีฟโอ้ยแพรวเลยนะแพบเลยนะเค้กน่ากินอ่ะ
ไหนไหน คุกกี้อ่ะ
คุกกี้ไหนไหนคุกกี้อะไร
เปล่า
อ๋อเปล่าเหรอ เปิดเปิดละ
เป็นโควิดนะมันจะแบบไม่ค่อยอร่อยมากแต่ของพี่เฟิร์น
มาเดี๋ยวพี่ต่อ
คุกกี้ออร์แกนิกอะครับ อร่อยมากนะฮะ กรอบ
เขาไม่ใส่อะไร
อร่อยมากครับ ตั้งแต่กินคุกกี้มาคุกกี้นี่อร่อยสุดเลย
ขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือหน่อย
เชื่อไหม
โอ้ยคุกกี้อร่อยสุดยอดเจ็บไปหน่อยนึงเฮีย
หวยไม่หน่อยอะเยอะ
ไม่วะ
โอ้ยกูแท้ฝาบ้านดีกว่าอย่างเงี้ย ฮะกูแท้ฝาบ้านดีกว่าอย่างเงี้ย
ไอ้ลาแดกอาหารหมา
เอาเฮ้ยอาหารหมาจริงเหรอ รอแล้วรอแล้ว
หวานนะ หวานนะ
จืดหน่อย
ไม่พอแล้ว
นี่เดี๋ยวผมกินคนนี้กันพี่
เขาเปิดร้าน
ใช่ไหนมา
อร่อยก็โอเค
ใช่ไหนมา ใช่ไหนมา
อยู่ในถังข้างหลัง
เฮ้ย
อะไร
เอิร์ธ
อะไร
กินได้เอิร์ธ
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้กินไม่ให้กิน
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
วันไอ้นี่ก็ไม่ทิ้ง
เฮ้ยอะไรมาจากอะไรเนี่ย
แก้วไอติมอ่ะ
รวมตังค่ารถเปลืองพี่ปานกลับไป
ว่านิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีวันกินไอติมก็ไม่ทิ้ง ทิ้ง ขวดทิ้งแก้วไว้ มดขึ้นหมดเลย
สามชิ้นสามชิ้นสามชิ้นเลย จัดไปพี่ทีเดียว จืดเนี่ยไม่อร่อย
มันเป็นแบบโควิด
น้องไม่ ยาวแล้วไม่อร่อย
อะไรวะ
เฮ้ยเปาจะทำ
ไม่เขาต้องติดหลาน
โอ้ยอร่อยมากเลยโอ้โห
แหมเป็นตบปากเขาตบปากเขาที
เอาหมดถุงเลยให้หมดถุงเลยอ่ะ คนเดียว
พอเป่ามาแล้วแดกใหญ่เลย
เอาเป๊ปซี่ด้วยมั้ยเป๊ปซี่ด้วย
รู้สึกมันเป็นธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติ
รีวิวด้วย
รีวิวด้วย
รีวิวด้วยเปาเนี่ยเขาจะเอาลงไอจีรีวิว
เร็วเร็ว
เดี๋ยวดิรีวิวหน่อย
รีวิวหน่อยโชว์โชว์
โชว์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 สองชิ้นโชว์โชว์สองชิ้นให้รู้ว่าอร่อย
เดี๋ยวรอคิว
ขอแบบเคี้ยวๆถือใส่หน้า
รู้เลย
ดูเราจะแดกไปแล้ว คนปากไอ้สัตว์
เอิร์ธมันเร็ว
เป็นไงครับ
เอิร์ธมันชั่ว
อร่อยไหมครับบาน
ไม่อร่อย ผมหมามันกินดีว่ะ
หมดภารกิจ
ไบเกอร์เราอ่ะ